สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาย่างตลาดเบิ่งค่ะพี่น้องพามาเบิ่งอั่น ต้นอิหยังก็เขาเอิ้นต้นฟันสิงโตตินี่ค่ะค่ะ ดอกเหลืองๆนี่แหม สุเที่ยมันบ่เกิดเด้ค่ะหม้องนี้หม้องนี้คืออั่นหม้องเคยมาย่างอันนี้ก็ผักชีล้อมเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นว่าผักชีล้อมนี่นี่อันนี้ก็มีฟันสิงโตนำ ปกติบ่มีเด้อค่ะ ปีนี้เป็นแปลกๆพุ่นน่ะค่ะพี่น้องมีตลอดสายเลยปานนั้นเขาปลูกไว้เอาโลดแหมค่ะ เบิ่งงามๆชมดอกฟันสิงโตไปนำกันเนาะค่ะเนาะงามๆไปนำกันนี่ค่ะย่างไปตลาด <laughs> ตลาดวายเบิดแล้วล่ะค่ะที่สิไปฮอดนี่ งามเนาะค่ะ เห็นแล้วมันอดบ่ได้แหมค่ะ ตอนแรกว่าสิเออ จักมื้อหนึ่งบ่ต้องถ่ายนะ <laughs> ก็เลยเอออดบ่ได้มันงามหลายค่ะ พี่น้องมันขึ้นเป็นแถวทางย่างเลย แต่ว่าฝั่งทางพุ่นน่ะบ่มีมีฝั่งเดียวคือฝั่งทางนี้แหมค่ะ มันงามก็เลยอั่น อดใจบ่ได้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฟันสิงโต แต่ว่ามันใกล้ถนนเนาะค่ะ เห็นนั่นน้องอั่นมาดามบูเลาเอาไปแกง อยากไปแกงลองกินคือเลาเบิ่งแต่ว่ามันติดถนนโพดค่ะ เดี๋ยวมื้อใดคันเข้าป่าสิเข้าไปในป่าไปหาเบิ่งเนาะค่ะจักกอสองกอ กอหนึ่งสองกอนี่ก็ได้หม้อหนึ่งแล้วค่ะ มันหลายมันเป็นกอใหญ่ๆเป็นเหง้าใหญ่ๆแหมค่ะนี่ มันค่ะ อันนี้มันก็เริ่มแก่แล้วล่ะค่ะ เห็นบ่เริ่มบ่มีใบแล้วมีแต่ดอก จะขึ้นหลายคักเด้อค่ะ เด้อพุ่นน่ะ อันนี้ก็อ่อนๆอยู่ค่ะนี่เหง้านี่ อันนี้ติดถนนเลยค่ะ นี่ทางย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ ถนนนี่ก็อั่น <laughs> ป่า ต้นฟันสิงโต เพิ่งขึ้นเด้อค่ะ เด้อปีที่แล้ว ปีกายบ่มีเด้อค่ะ ปีนี้จั่งใดว่าเต็มเลย ปานคนเอามาปลูกปานคนเอาเม็ดมาหว่านไว้แหมค่ะ นี่เบิ่งเบิ่งเหง้านี่พี่น้องสะออนเนาะค่ะเนาะ นี่ เทิงใบมัน หลายคักค่ะเบิ่งค่ะ นี่ ติดถนนจะว่าสิขี่อั่นหมาอั่นเหี่ยวคนจักสิน้ำลายน้ำหลอกคนแล้วพี่น้องนี่มันติดถนนโพดเนาะจ้ะ มันบ่เป็นตาไปกินดอกมันเอาไปล้างไปทำความสะอาดกะ ความคิดเฮาแหมค่ะ <laughs> เออมันคิดไปแบบนั้นไปซะแล้วมันก็บ่กล้าเก็บไปกินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อใดได้เข้าป่าก่อนค่ะ มันสิมีอยู่ดอกอยู่ในป่าแบบ เอ่อไกลจากทางคนย่างจั่งซี้นะคะ คือจั่งหมู่เพิ่นไปเก็บเบิ่งค่ะ พี่น้องมันขึ้น อืม ขึ้นหลายคัก ยังสะออนเนาะค่ะ อืมตลอดทางมาพู้นเลยค่ะ ธรรมชาติอีหลี นี่ค่ะ ผักป่าดอกไม้ป่าขึ้นตามธรรมชาติค่ะ ถั่ว <laughs> ออร์แกนิก <laughs> เนี่ยหลายคักเนาะค่ะเนาะขึ้นโอ้ยงามสะออน อดบ่ได้เลยจ้ะ งามบ่งามก็อดบ่ได้จนได้อั่น กำลังย่างตอบคอมเมนต์หมู่เบิ่งคลิปให้หมู่ไปนำตอบคอมเมนต์ไปนำเห็น ก็เลยเออ ถ่ายคลิปก่อนจั่งตอบคอมเมนต์ค่ะ แต่ละเหง้าแต่ละกอมันใหญ่ส่ำใดพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ หากมันหมู่นั่นเด้อค่ะเด้อเขาว่าผักอันนี้หากมันหมู่นั่นก็กินได้เอาไปแกงเอาไปต้มเพิ่นว่า นี่ค่ะมันขึ้น ตลอดแถวตลอดทางเลยค่ะ พู้นเบิ่งย้อนหลังไปอีกคนพี่น้องพุ่น มันขึ้นพุ่น ทางมา หลาย นี่หอดเสียงนกเสียงธรรมชาติธรรมชาติคักค่ะพี่น้องผักบุ้งกะซากลากอยู่พี่พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ ผักบุ้งก็ขึ้นว่าสั่นนี่อ่อนๆอวบๆ ถ้าแม่นหลายผัก <laughs> ค่ะ บุ้งก็มี ปีนี้แนวบ่เป็นตาขึ้นก็ขึ้น นี่ค่ะให้น้องเบิ่งก่อนนี่ หลายงามคักจนว่าแก่ขึ้นจนว่าแก่จนมันเฒ่าเบิดแล้วค่ะพี่น้องบากจนว่าเป็นดอก อืม ย่างทายย่างเล่นไปนำกันเนาะค่ะเนาะอู้นข้างหน้ามีอีกขึ้น นี่แหละค่ะทางย่างทางเที่ยวขี่จักรยานประจำกับทางนี้แหละค่ะ สมัยหลานน้อยน้อย สี่ห้าเดือนก็ย่างแถวนี้แหละค่ะ ช่วงแม่เขาเฮ็ดบ้านเนาะค่ะ ตอนเพิ่นนั่นซื้อบ้านใหม่ๆเฮ็ดบ้าน พาย่างอยู่นี่แหละค่ะวนไปวนมาซุมื้อ นี่ค่ะ ก็ขึ้น ตางามๆนี่ค่ะ อากาศดีก็ได้ออกมาข้างนอกค่ะพี่น้องเป็นคนนั่น ชอบย่างชอบออกข้างนอกชอบจั่งซี้แหมค่ะ อันเห็นอากาศดีๆ บ่ใครอยู่บ้านปานใด ยามกลับบ้านก็เข้าบ้านก็แวะห้างซื้อกับข้าวกับน้ำ นี่ค่ะอันตัวนี้ที่มันนั่นฟันสิงโตที่มันแก่แล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ยามมันแก่แล้วก็บ่ดีสำหรับคนแพ้เด้อค่ะเด้อยามลมมามันปลิวคันตาคันจมูกนี่ค่ะเป็นอะเลอร์กีบางคนนี่ค่ะตัวนี้ มันแรงคักๆมันลมออกมานี่มันปลิวขาวว่อนไปทั่วล่ะค่ะคือตัวนี้ล่ะนี่ กินได้โทษมันก็มีคือกัน <laughs> ตอนมันแก่แล้วดอกมันแก่แล้วมันก็สิปลิวเข้าหูเข้าตาเฮาพี่น้องคันดังคันจมูกนี่อันดอกฟันสิงโตนี่ เสียงนกพี่น้องธรรมชาติคักบ่ อันนี้เป็นผลไม้ยังว่าทันขึ้นเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะถ้าเบิ่งว่าแดดมันสิไปฮอดไสปีนี้ มันสิออกหน่วยออกเมล็ดให้กินบ่ แล้วเราข้ามถนนกันเนาะค่ะเนาะ ย่างไปนำกันค่ะ ไปตลาด สิไปซื้ออันนี้ดอกค่ะ ตลาดนัดสิไปซื้ออั่นหน่อไม้ฝรั่ง ถ้าบ่มีก็สิย้อนกลับมาแล้วไปซื้ออยู่สวน อยู่สวนแถวบ้านที่ลูกซื้อมาให้มื้อนั้นล่ะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นไปกินข้าวบ้านลูกสาว ตอนแรกว่าสิเฮ็ดปลานั่นล่ะค่ะ แฟนว่าบ่กินปลาฉันย้านก้างพะนะ ก็เลยเปลี่ยนเมนูเป็นเอ่อมันฝรั่งต้มกับเอ่อหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะ แล้วก็อั่นใส่ครีม ใส่ครีมใส่ซอสสีขาวของที่เขากินคู่กันกับอั่นหน่อไม้ฝรั่งนั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะ แล้วก็ปลาก็สิซื้อปลาเป็นปลาแบบบ่มีก้างแหมค่ะ ส่ำนั้นพอมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อหาไข่กัน <laughs> หาอันนี้เขาเอิ้นหยังก็หาไข่ เสี่ยงไข่เด็กน้อย แล้วก็เราก็พาเขาหาแหมค่ะ เออ เสี่ยงในสวนนั่นล่ะ เออ มื้ออื่น มื้ออื่นเป็นวันของเด็กน้อย เบิ่งค่ะ เบิ่งเขาไถอันนี้น่าสิปลูกข้าวโพดเป็นร่องเป็นร่อง ย่างเล่นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ พ้อหยังก็ถ่ายให้เบิ่งไป เขาเจ้าจ็อกกิ้งยามมื้อเช้า นั่นล่ะค่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อืม ย่างไปตลาดเดี๋ยวสิฟ้าวย่างเดี๋ยวตลาดมันสิวายก่อน คันมีก็สิได้ซื้ออยู่หั้นไปเลยหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ